เป็นคลิปแรกและเป็นคลิปสุดท้ายของคุณแผนโปรเลครับ ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังและแฟนคลับของผมจะเห็นผมไม่มีหางเต่านะครับ เนื่องจาก ทางเบื้องบนนะครับ เขา ไม่ให้ไว้นะครับก็เลยต้องตัด เป็นคลิปที่น่าสลดใจหดหู่มากครับ มันคือเสียงที่แสบดากมากจากห้องข้างๆมัน
คนละเท ไอเราอะแสบดังมากกว่า
เราได้ตัดได้ แต่ โชว์งานขาดยังแล้วโชว์อะไรสิ โชว์เต่าใส่กล้องเลย
ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดแล้ว
โอ้ยจะได้ไหมจะได้ไหม
เสียดายไหมเสียดายไหมเสียดายไหม
เสียดายชิบหายเลยเชี่ย
<laughs> เพราะใครเพราะใคร
เฮ้ยพูดไม่ได้ไอ้เขาโดนด่าแล้ว
อ๋อ <laughs>
อ่าต่อไปจะเป็นการตัดผมด้วยหางเต่าเสร็จก่อน
อ่าตอนนี้เป็นการตัดผมนะครับทรงใหม่นะครับ เอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับอืม
ถ้าตัดเป็นวิดีโอเหรอถ่าย
มา
วิดีโอเลย
วิดีโอเหรอ
เฮ้ยตัวอื่นไม่ได้เอาออกนะเว้ย
อะไรนะ
มึงจะตัดทรงอะไรเนี่ย
เปิดข้างเหรอ
เออเปิดข้างคนเดียวนะมึง
กลัวอะไร
กลัวอะไร
กลัว
ไถหัวกูไถอะไรหมดเลยฮะ
มันมันข้างลองทรงไหม
โอ้ แบบไหนก็ช่าง
เทแล้วเทแล้วอย่างนี้เทแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่รับรองนะ
เฮ้ยตายแล้วหัวหัวอีก
เดี๋ยวพอดูกระจกก่อน
ต้องต้องต้องนอนตายอ่ะ
คืออะไรแม่งจะคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้คือไหม
คือแล้วคือแล้ว
คือเหี้ยอะไร เดี๋ยว เขาไม่แต่เฮ้ยพี่คุณผมขอโทษนะพี่จับหัวพี่ตัดผมพี่ไอ้เหี้ย
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ไม่ขอโทษแม่อะไรพี่เลยอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
แม่เหี้ยสอกเอาสอกเอา ผมพี่มันในนี้มันตายมันโดนไอ้นี่กิน
โดนปลวก Yes baby อืมยอด
เดี๋ยวคิ้วคิ้วกู
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเยอะแล้วน้อง
แค่นี้บ่
อันนี้อะไรอีกข้างหนึ่งเหรอ
ถ่ายทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถ่ายทั้งหมดนี่เลย
แล้วมันจะไอ้นั้น เท่าไหร่ ร้อนอ่ะ
จะมาแต่งด้านนี้หน่อยเอาด้านนี้ก่อนไหม
สุดยอดสุดยอด
นี่หันมาฝั่งนี้ดิ
มันก็เดินมาทางนี้ไม่ได้เลย
สายไม่ถึงดูอ่ะ
เบิกค้างครับเบิกค้าง Yes baby I will Can you see my
ได้ช่าง ตัดผมมา ทำไมไม่ยกปลั๊กมาข้างนอกวะ
reaching I Kennedy
จะปล่อย นะ โดยทางกู
เอาไปไหมหูอ่ะเอาหูไปไหม
โอ้ยเอาไว้สิเอาไว้ เอาไว้สิเอาไว้จะออกทำไมเอาไว้เอาไว้
อะไร
หู
ช่วยเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปทันป่ะเมื่อกี้
อะไรเกี่ยวไม่ตัด
เอาเอาไว้สิเอาไว้ แต่ไม่ตัดแล้ว
ไอ้โป้ทำอะไรพี่พี่กลัวเลื่อนอ่ะ
กลัวทำไม มันไอ้นั้นแทงเฉยๆ
โอ้แม่ง เหี้ย
อะไรนี้เลย
แค่ไอ
ทำเอาทำแรงแรงครับวะ
อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ช่างตัดผมมืออาชีพอย่างนี้
เออ
สมัครเล่นเลย
นี่เรียนตัดผมโดยตรง
ทรงอะไรทรงอะไรทรงหางเต่าอย่างนั้นแหละ
อันนี้มันแกล้งกูได้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้แค่
จิ้มแรงวะแม่ง
มันหุบติดหูบอกว่าให้เอาหูออกไม่เชื่อ
แม่ง ทำแม่งแรงด้วยโอ้โหอย่าทำ
เคยเหลือไหมคุณ
ทำแรงจริงๆเนาะ
จริง อยู่นิ่งๆไม่ได้ต้องคึกหักคอไว้งู อะไร แล้วครับตอนนี้นะครับ หางเต่าได้วาร์ปหายไปแล้วนะครับหางเต่า
ดูให้ข้างหลังโตด้วยไอ้โยมตัดที่เลยแก้ด้วย เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ย มันเสียไหมมันเป็นยังไงสแกนไหม
ไม่กระแสหรอก
อ๋อคือแล้วใช่ไหมมันไม่ต้องหรอก
อ๋อจะปล่อยแบบข้างหลังอันนี้ยาวๆอ่ะ
ไม่ตอนแรกนึกว่ามันเสียไง
มันก็กระเชฟกระเชฟหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ตรงหางเต่าพี่แม่งโอ้แบบมันนุ่มมากเลยนะ
สนุกเนาะ
ลูกบ้าอะไรอยากตัดตั้งนานแล้ว แต่ไม่ที่แบบว่ามันนุ่มเกินอ่ะมันนุ่มเกินนอกนั้นแบบมันอยากอยากยังไงไม่รู้อันนี้แบบมันลื่นเลยอ่ะ เขาเรียกว่าลื่นเออใช่ลื่น
อัพลงยูทูบวันนี้เหรอน้อง
เอาละครับตอนนี้นะครับ ได้ไปถึงครึ่งหัวแล้ว
เฮ้ยมีอะไรเห็นยัง
คนคิด พี่คุณ
เงินอย่าง
พี่คุณเฮ้ยพี่คุณโอ้นึกว่าหูเลือด
จริงบ่
เออ
เลื่อนไหม
ไม่
อู้เชี่ยพูดได้ตกใจเลยเป็นลม
<laughs> แค่เห็นเลือดไอตอนที่เป็นเมนออกทางจมูกผมก็จะอ้วกแล้ว
ไม่หายครับ
<laughs> เมนเราเมนทางจมูก
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ
เออ
ก็เลยตัดล้างเคราะห์ไปเลย เฮ้ยเหี้ยไฟช็อตบ่วะ
<laughs>
โน่กระเทียมเลย
แชมเลย
จริงบ่
นี่แหละบอกว่าอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยไม่เชื่อนี่แหละ
เฮ้ยเหี้ยนี่ตัดเสียเลยว่ะเอา
<laughs> ไหนไหนไหน
แก้ตรงไหนวะ มันไม่เกี่ยวหรอก
อืมไม่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นั่นแหละไม่ต้องตกใจหรอกเนาะ
มันแทง
เออว่ะหัวคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่นะ
เออหัวพี่มันกระแมกกระแมก
หัวเราก็เหมือนกันแหละ
มันอยู่กับฝีมือมากกว่า
ตอนนี้จะตัดทรงผมเลียนแบบเก่งธนชัยนะครับเก่งธนชัย
นี่พี่จะตัดกับเองครั้งเดียว ครั้งสุดท้ายนะนี่ จะไม่ตัดผมกับมึงอีกเลยจริงๆด้วย
ตอนนี้ตอนนี้ นี่นักร้องครับนักร้องกระเตริมนะครับ โยเฮ ดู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 
จับเพลงไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังเศร้านะครับที่หางเต่าเขาหาย
ใครแกล้งพี่เหรอ
มีให้แกล้งกันเหรอ
อ่ะไม่มีใครแกล้งหรอก
อาจารย์ให้ตัด
อ่ะเดี๋ยวดู ถึงว่าเดินไปมานี่เมื่อยมากเลยครับตอนนี้ แสบตามากเลยเมื่อกี้แสงแสบดากมาก ตอนนี้มันดูเหมือนกับ คล้ายๆกันเชฟ
คือถ้ามันเสียยังไงกูก็ตะโกนทิ้งอ่ะ จริงๆที่มันรู้จริงๆนี่
มันไม่ได้เสียหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เสียนะ
ไม่เสียหรอก
แต่ผมพี่ตรงนี้มันมันมันเคยไปอย่างนี้ไง
อี เออ
ก็ต้องหวีไง
เอาเปิดข้างแต่ว่าไอ้ข้างๆนี่ไว้บ่ ไอ้ตัวนี้ไว้เหรอ ฮะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไว้เหรอ
ไว้ไว้ไหมทาง รถไฟ
เอาแบบออกออกนิดนึงอ่ะ หรือว่าจะไว้
เองอ่ะเป็นช่างอ่ะเองต้องเป็นคนดูรู้แล้วว่า
ไม่ก็ไม่ไม่หมายถึงแบบให้มันเหมือนตรงนี้หน่อยนิดนึงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิ่งกว่าบางระจันอ่ะ
ให้นิดนึงอ่ะ
เฮ้ยผมกูมันขึ้นข้างบนอย่างนี้ว่ะ
ก็ใช่ไง ก็พี่ตัด skinhead ไงตอนนั้น
มึงตัดผมเหี้ยอะไรกูวะ
แล้วก็
เปิดค้าง
เปิดค้าง
ของผมพี่เป็น skinhead ไง
<laughs> พี่คุณรับไม่ได้ รับไม่ได้เอ้ย
ตัดแม่งเอ้ย
เฮ้ยแต่มันก็เดี๋ยวคอยเปนั้นออก
เนี่ยไงพี่บอกแล้วตรงนี้ที่ว่ามันตายอ่ะ
เออ
ผมมันตายอ่ะ
จริงๆจริงๆมันมันมันเป็นร่องร่องไง
เฮ้ยมีผม มีผมงอกด้วยป่ะดึงออกมาจากที่เส้นหัว
เออ ตัดทิ้งเลย
ไม่แม่งงอกกูเนี่ย
กูจะบอกยากเหรอ
ดึงออกเลยทำดีๆ
ตอนนี้อาจารย์อาจารย์โดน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 ดึงผมอาจารย์ ของเสือไม่ได้ของเสือไม่ได้
อืม
ผมมัน
ตาย คนตัดบ้าง
อ่าถ่ายแล้วเนี่ยก็ถ่ายด้วยไง
เดี๋ยวลองเอาน้ำล้างหัวดูว่ามันจะลงคืนไหม ทำไมไม่วางแล้วเว้ยดีๆวะ
มันมันไอ้ถ่ายนานแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวไปสิบนาทีหรอก
ใช่เหรออ๋อสิบนาทีแล้วมันตัดไปเลยเหรอ
ไม่ ยูทูบ มันไม่เกินสิบห้านาทีนี่มันถ่ายได้เรื่อยๆถ่ายได้นะ
อ๋อ เขาห้ามลงเกินสิบห้านาที
ไม่ลงได้แต่ทำไม่เป็น
<laughs> ตอนนี้ครับเขากำลังตั้งใจดึงผมงอกออก
เหมือนลิงกินเห็ดว่ะ
นั่นแหละมันกำลังหาเห็บกิน <laughs> หาจะยังหาจะยังโอ้ไม่ใช่ดึงผิดดึงผิด
มึง มึงมึงถอนทั้งหัวเลยไหม
<laughs> ดูซิดูซิเห็นไหมเห็นไหม อันนี้กองแหวก
ป่วยเนาะ
เจอแล้วเจอแล้วอ่าตอนนี้เจอแล้วครับเร็วแล้ว
โหได้ทั้งรากทั้งอะไร
ได้ได้ได้สีดำด้วยไหม ให้ดู
เห็นไหม
เห็นโอ้ชัดมากเลยมันเส้นเอ็นอ่ะ
ผมงอกแล้วเนี่ย
เออ มันเส้นเอ็นจริง
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วโอ้โห
มันไม่คือว่ะปู่มัน
อะไรของพี่วะ
ดู คิดโดคิดโดดีโย
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม สวัสดีก่อนสวัสดีบ๊ายบาย
สำหรับทีมงานคุณแผนโปโลยีสตูดิโอเบอร์สี่อะไร
จุ๊บ
ดี ซี
บี สี่สตูดิโอก็ขอ
สตูดิโอ
จบการถ่ายทำเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ